สวัสดีครับ ขอต้อนรับผู้ชมทุกท่าน หากคุณชอบคลิปนี้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งการเปิดม่านความลับของจักรวาล และดวงชะตาที่กำลังจะหมุนเวียนเปลี่ยนไปในอีกไม่ช้า วันนี้เราจะมาเจาะลึกถึงสัญญาณเตือนภัย และโอกาสครั้งใหญ่ที่โลกต้องเผชิญในปี สองพันยี่สิบหก ผ่านนิมิตของบาบาววังกา แม่เฒ่าพยากรณ์ตาบอดผู้เป็นตำนานแห่งบัลแกเรีย เจ้าของฉายานอสตราดามัสแห่งบอลคาน ผู้เคยทำนายเหตุการณ์ช็อกโลกอย่าง เก้าทับสิบเอ็ด และโควิด สิบเก้า ได้อย่างแม่นยำจนน่าขนลุก และเรายังจะมาเจาะลึกดวงชะตา สิบสอง ราศีกับหมอช้างทศพรศรีตุลา นักพยากรณ์แถวหน้าของเมืองไทย เพื่อดูว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ ใครจะรุ่ง ใครจะร่วง และต้องเตรียมตัวรับมือกับการเปลี่ยนแปลงที่รุนแรงระดับพลิกชีวิตอย่างไรบ้าง นี่คือการรวบรวมคำทำนายที่เจาะลึกที่สุด เพื่อให้คุณได้เตรียมเข็มทิศชีวิตให้พร้อมรับทุกพายุที่กำลังจะมาถึงครับ ในค่ำคืนที่เงียบสงัดเช่นนี้ หากเราลองเงี่ยหูฟังเสียงของโชคชะตา เราอาจจะได้ยินสัญญาณเตือนที่แผ่วเบาแต่ทรงพลังเหลือเกินครับ หลายคนอาจมองว่าปี สองพันยี่สิบหก หรือปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ยังดูห่างไกล แต่สำหรับนักพยากรณ์และผู้เฝ้าสังเกตดวงดาวแล้ว นี่คือปีที่เต็มไปด้วยปริศนาและความผันผวนอย่างที่สุด เมื่อเราเอ่ยถึงชื่อของบาบาวังกา หลายคนคงจำประวัติของเธอได้ดี จากการเป็นเด็กหญิงที่ถูกพายุพัดลอยขึ้นฟ้า จนสูญเสียการมองเห็นไปตลอดกาล แต่สิ่งชดเชยที่เธอได้รับกลับมาคือ ตาในที่สามารถมองเห็นเหตุการณ์ล่วงหน้าไปไกลนับพันปี เธอไม่ได้เพียงแค่เตือนให้เราระวัง แต่นี่คือสารจากอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้นจริง ในรูปแบบของเซตคอมโบแห่งภัยธรรมชาติ และสงครามมหาอำนาจ ขณะเดียวกัน ในภาคพื้นดวงชะตาของชาวไทย หมอช้างก็ได้ชี้ให้เห็นว่า วงโคจรของดาวเสาร์และดาวพฤหัสบดีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นั้น จะสร้างแรงสั่นสะเทือนชนิดที่ว่าไม่มีใครจะอยู่ที่เดิมได้อีกต่อไป ไม่ว่าคุณจะเป็นชาวราศีเมษที่กำลังมองหาโอกาสเปลี่ยนงาน หรือชาวราศีสิงห์ที่รอคอยการหลุดพ้นจากวิบากกรรมดาวเสาร์ ทุกย่างก้าวหลังจากนี้คือบททดสอบสำคัญครับ ผมอยากให้คุณค่อยๆฟังบทวิเคราะห์นี้อย่างตั้งใจ เพราะข้อมูลที่คุณกำลังจะได้ยิน ไม่ใช่แค่การทายทัก แต่มันคือแผนที่ที่จะพาคุณรอดพ้นจากวิกฤตที่โลกกำลังจะเผชิญครับ เรามาเริ่มต้นวิเคราะห์ในส่วนแรกที่ถือว่าเป็นจุดพีคของคำทำนายระดับโลกกันก่อนครับ บาบาวังก้าได้ฝากคำพยากรณ์ที่ทำเอาคนทั้งโลกต้องตื่นตระหนกเกี่ยวกับปี สองพันยี่สิบหก โดยระบุว่าเรากำลังจะเจอกับภัยธรรมชาติที่เป็นชุดเหตุการณ์ขนาดใหญ่แบบที่ไม่เคยมีมาก่อน ท่านผู้ฟังลองนึกภาพตามนะครับ มันไม่ใช่แค่แผ่นดินไหวจุดเดียว หรือน้ำท่วมที่ใดที่หนึ่ง แต่เธอทำนายถึงแผ่นดินไหวที่มีความแรงเกิน แปดจุดห้า ริกเตอร์ ซึ่งถือเป็นระดับทำลายล้าง มาพร้อมกับการระเบิดของภูเขาไฟยักษ์ และสภาพอากาศที่สุดขั้ว แม้เธอจะไม่ระบุพิกัดที่ชัดเจน แต่ผลกระทบจะครอบคลุมพื้นที่ถึง เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ของโลก ซึ่งถือเป็นตัวเลขที่มหาศาลมากสำหรับการเปลี่ยนแปลงทางภูมิศาสตร์ ความน่าสนใจมันอยู่ตรงที่ว่า เมื่อโลกธรรมชาติปั่นป่วน โลกของการเมืองและสงครามก็ขยับตัวตามมาด้วยครับ บาบาวังก้าเตือนถึงสงครามโลกครั้งที่ สาม ที่จะเริ่มจากความตึงเครียดของชาติมหาอำนาจ ซึ่งหากเรามองวิเคราะห์สถานการณ์ปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นความขัดแย้งระหว่างสหรัฐอเมริกากับรัสเซีย หรือชนวนเหตุในแถบเอเชียอย่างจีน ญี่ปุ่น และไต้หวัน ทุกอย่างดูจะสอดคล้องกับสิ่งที่เธอพยากรณ์ไว้ว่า สงครามจะขยายวงกว้างไปสู่ทวีปอื่น ๆ จนกลายเป็นความขัดแย้งระดับโลกในปีหน้า นี่คือสิ่งที่ผู้เชี่ยวชาญด้านข่าวกรองต้องเฝ้าระวังครับ เพราะคำทำนายนี้ชี้ชัดว่าความตึงเครียดจะพุ่งสูงขึ้นจนถึงจุดระเบิดในปี สองพันยี่สิบหก นี้เองครับ เมื่อเราก้าวพ้นเรื่องของพายุและสงคราม สิ่งที่น่าติดตามไม่แพ้กันคือการมาถึงของสิ่งที่อยู่เหนือการควบคุมของมนุษย์ครับ บาบาวังกาได้ทำนายถึงยุคที่ เอ ไอ หรือปัญญาประดิษฐ์จะเข้ามาครอบงำมนุษย์อย่างเต็มตัวในปี สองพันยี่สิบหก จากที่เราเริ่มเห็นการใช้ Chat จี พี ที หรือ Gemini กันอย่างกว้างขวางในปี สองพันยี่สิบห้า แต่ในปีถัดไป เธอเตือนว่า เอ ไอ จะมีอิทธิพลเหนือมนุษย์ทั้งในด้านการควบคุมและการพึ่งพา จนมนุษย์อาจไม่สามารถควบคุมมันได้อีกต่อไป ซึ่งสอดคล้องกับที่มหาเศรษฐีระดับโลกหลายคนกำลังออกมาเตือนถึงอันตรายของมันครับ และที่น่าตื่นเต้นที่สุดคือคำทำนายเรื่องสิ่งมีชีวิตนอกโลกครับ บาบาวังก้าระบุช่วงเวลาไว้ชัดเจนอย่างน่าอัศจรรย์ว่า ในเดือนพฤศจิกายน สองพันยี่สิบหก จะมีผู้มาเยือนจากฟากฟ้าด้วยยานอวกาศขนาดใหญ่ที่จะเข้าสู่ชั้นบรรยากาศของโลก
และมหาชนจะได้ติดต่อสื่อสารกับสิ่งมีชีวิตนอกโลกอย่างเป็นทางการ นี่ไม่ใช่เรื่องในหนังฮอลลีวูดอีกต่อไป แต่เป็นสิ่งที่ผู้มีตาทิพย์ระดับโลกยืนยันไว้ และหากมองในแง่เศรษฐกิจ เธอพยากรณ์ว่าทองคำจะพุ่งสูงขึ้นอีก ยี่สิบห้าถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งนี่อาจเป็นทางรอดเดียวของนักลงทุนในสภาวะเศรษฐกิจโลกที่กำลังสั่นคลอนจากการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ครับ ทีนี้เราลองกลับมาดูดวงชะตาใกล้ตัวกันบ้างครับ หมอช้างได้วิเคราะห์กลุ่มราศีที่จะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างหนักหน่วงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เริ่มจากชาวราศีเมษที่เป็นดวงเดียวกับดวงเมือง ไฮไลท์สำคัญคือการเปลี่ยนงานครับ ไม่ว่าจะเป็นการย้ายตึก ย้ายแผนก หรือเปลี่ยนสายสินค้า แต่ข่าวดีคือทุกการเปลี่ยนแปลงจะส่งผลดีต่อคุณ โดยเฉพาะช่วงเดือนมกราคมถึงกุมภาพันธ์ที่เป็นนาทีทอง ส่วนราศีพฤศจิกายนนั้น ดวงวาจาพาโชคโดดเด่นมากครับ แม้คุณจะเป็นคน introvert แต่ปีนี้ต้องพูดต้องสื่อสาร เพราะจะนำเงินทองมาให้ โดยเฉพาะช่วงเดือนมีนาคมจะเป็นไฮไลท์ทางการเงินที่ยอดเยี่ยมครับ สำหรับราศีเมถุน ถือว่าดวงดีที่สุดในบรรดา สาม อันดับแรก ติดโผราศีมหาเศรษฐีปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เลยทีเดียว ช่วงครึ่งปีแรกทำอะไรก็รุ่ง แต่มีเคล็ดลับว่าไม่ควรมีอาชีพเดียว ต้องทำอะไรหลายอย่างคู่กันไปจะมั่งคั่งมากครับ ขณะที่ราศีกรกฎนั้นต้องใช้ความอดทนอย่างหนักในช่วง หก เดือนแรก เพราะชีวิตจะพลิกผันมาก แต่พอเข้าสู่ครึ่งปีหลัง ดวงคุณจะพุ่งแรงเป็นอันดับหนึ่ง เพราะดาวพฤหัสบดีจะโคจรมาสว่างที่สุดในรอบหลายปี ช่วยให้ชีวิตที่เคยหนักหนา พุ่งทะยานสู่ความสำเร็จอย่างปาฏิหาริย์ครับ มาถึงกลุ่มราศีที่ต้องเตรียมตัวตั้งรับและปรับกลยุทธ์กันบ้างครับ ชาวราศีสิงห์เตรียมลืมตาอ้าปากได้เลย หลังจากที่ต้องแบกรับอิทธิพลของทั้งดาวเสาร์และดาวราหูมาอย่างยาวนาน โดยในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ดาวเสาร์จะขยับออกไป ทำให้คุณเริ่มเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ แม้จะต้องรอถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เพื่อความรุ่งโรจน์ถึงขีดสุด แต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ก็ถือเป็นปีแห่งการเตรียมตัว และเก็บเกี่ยวผลลัพธ์ที่เริ่มผลิบานครับ สำหรับราศีกันนั้นจะเป็นปีที่เหนื่อยแล้วคุ้ม คุณจะค้นพบสัจธรรมของชีวิต และมีความภูมิคุ้มกันที่ดีขึ้น แต่ต้องระวังเรื่องการถูกโกงจากคนที่ไว้ใจให้มาก ส่วนราศีตุลจะเป็นปีแห่งการคัดกรองคนออกไปจากชีวิต ใครที่ไม่ดีจะหลุดออกไปเอง เหมือนเครื่องฟอกอากาศที่เปลี่ยนไส้กรองใหม่ และคุณจะได้รับรสชาติของความสำเร็จในเรื่องงานอย่างเต็มอิ่มครับ สำหรับราศีพิจิก คือปีแห่งการบอกลาสิ่งเก่า เพื่อเริ่มต้นสิ่งใหม่ที่ดีกว่า การเงินจะแข็งแรงมากในช่วงครึ่งปีหลัง ราศีธนูจะได้รับข่าวดีจากดาวประจำตัวที่สว่างขึ้น ส่งผลให้มีความคิดสร้างสรรค์ และมีโชคด้านอสังหาริมทรัพย์ ราศีมังกรจะเด่นเรื่องผู้ใหญ่เมตตาในช่วงครึ่งปีหลัง ราศีกุมต้องกล้าทำในสิ่งที่ไม่ถนัดจะก้าวหน้ามาก แต่ให้ระวังอารมณ์และอุบัติเหตุในช่วงเดือนมีนาคม และสุดท้ายราศีมีน เป็นปีแห่งการสร้างเนื้อสร้างตัว เหมาะสำหรับคนทำงานอิสระ และมีโอกาสขยับขยายครอบครัว หรือมีบุตรตามที่ตั้งใจครับ จากการเดินทางผ่านคำทำนายและดวงชะตาทั้งหมดนี้ เราจะเห็นภาพรวมว่าปี สองพันยี่สิบหก หรือปี สองพันห้าร้อย
หกสิบเก้า ไม่ใช่ปีธรรมดาที่เพียงแค่ผ่านมาแล้วผ่านไป แต่มันคือปีแห่งรอยต่อของยุคสมัยอย่างแท้จริงครับ จากภัยธรรมชาติที่บาบาววังกาเตือนให้เราเห็นถึงความไม่แน่นอนของโลกใบนี้ ไปจนถึงการเปลี่ยนแปลงของดวงดาว ที่หมอช้างเน้นย้ำเรื่องการปรับตัว และการทำบุญเพื่อแก้เคล็ด สิ่งที่ผมอยากจะฝากไว้คือสติและการเตรียมพร้อมครับ สำหรับชาวราศีที่ต้องระวังเรื่องสุขภาพและอุบัติเหตุอย่างราศีกัน ราศีกุม และราศีมีน การทำบุญกับโรงพยาบาล การบริจาคเลือด หรือการทำฟันเพื่อแก้เคล็ดเรื่องการเสียเลือด เป็นสิ่งที่ทำได้ง่าย และช่วยสร้างความสบายใจได้มากครับ ส่วนราศีที่มีโชคลาภอย่างเมถุนและพิจิก ก็อย่าลืมบริหารจัดการต้นทุนชีวิตให้ดี เพราะดวงดีจะส่งผลที่สุดเมื่อเรามีฝีมือและความพร้อมรองรับโอกาสนั้นครับ สรุปใจความสำคัญเพื่อนำไปปรับใช้คือ ในปีหน้าที่กำลังจะถึงนี้ ไม่ว่าคุณจะเผชิญกับพายุจากภัยธรรมชาติ สงครามมหาอำนาจ หรือพายุแห่งการเปลี่ยนแปลงในหน้าที่การงาน ให้ยึดหลักความไม่ประมาทเป็นสำคัญครับ การปรับเปลี่ยนสิ่งเล็กๆในบ้านตามทิศมงคลที่แนะนำ เช่นทิศเหนือสำหรับราศีเมษ หรือการเคลียร์กระเป๋าสตางค์สำหรับราศีพิจิก แม้จะดูเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่มันคือการสร้างพลังงานใหม่ๆให้กับชีวิต โลกในปี สองพันยี่สิบหก อาจจะดูน่ากังวลด้วยเทคโนโลยี เอ ไอ ที่ล้ำสมัย หรือการมาเยือนของสิ่งนอกโลก แต่ถ้าเรามีจิตใจที่เข้มแข็ง และมีการวางแผนชีวิตที่รัดกุมแล้ว เราจะสามารถเปลี่ยนวิกฤตเหล่านั้นให้กลายเป็นโอกาสที่ยิ่งใหญ่ได้เสมอครับ ขอให้ทุกท่านใช้คำทำนายเหล่านี้เป็นแนวทาง ไม่ใช่เพื่อความหวาดกลัว แต่เพื่อความไม่ประมาทในการดำเนินชีวิต แล้วเราจะผ่านพ้นปีแห่งการพลิกผันนี้ไปได้อย่างสง่างามและมั่นคงครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน ขอให้ดวงดาวแห่งความโชคดีส่องสว่างนำทางชีวิตทุกท่าน สวัสดีครับ